Mari-P Channel
เขาเรียกผมว่าเสือ ตอนที่ 41 ลูกแฝด ด้านไทเกอร์ 3 ปีต่อมา เอ้ย จะรีบอะไรขนาดนี้ เธอมันยั่วเก่งเกินไปแล้ว ผมยกเธอขึ้นโต๊ะทำงาน เพราะแพนดี้ตัวจิ๋วที่เธอโยนมาบนโต๊ะมันทำให้ผมต้องหยุดทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำตรงหน้า แล้วจัดการกับนางแมวยั่วสวาทของผมก่อน ก็เห็นเสือทำหน้าจริงจังแล้วมันไม่ไหวเลย ทำงานให้มันน้อยๆหน่อยจริงจังอะไรขนาดนั้น หือ ผมนั่งลงกับเก้าอี้ทำงานก็จะมองสิ่งที่เธอทำตรงหน้า ใช่หรือเปล่าแบบนี้มันใช่เหรอ เธอปลดกระดุมเสื้อเชิ้ตทำงานแขนสั้นที่ใส่ จนเห็นเนินอกที่เบียดชิดแล้วก็ปลดลงไปอีก จนหมดเลยล่ะ อ้าว ไหนว่าฉันรุนแรงอะ เฮ้ยตัวเองนั่นแหละ แล้วไม่นานของที่คู่กันกับเจ้าแพนดี้ก็ถูกโยนใส่ผมอีก ท้าทายฉันงั้นเหรอ วันนี้ไม่ร้องขอชีวิตอย่าเรียกฉันว่าเสือเลย ผมพุ่งเข้าไปหาเมียที่ตอนนี้ดูเหมือนจะเซ็กจัดเป็นพิเศษ
นี่เรามาเริ่มปั๊มลูกกันดีไหมคะ เห็นพี่เตเขาอุ้มลูกมาแล้วอยากมีบ้าง
ผมหยุดทุกการกระทำแล้วมองหน้าคนที่จะยอมมีทายาทให้ผมแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็เริ่มจากคืนนี้เลย ผมซุบขาก็จะงับลงที่คอของเธอเบาๆ บอกเลยว่าเธอพูดแบบนี้คืนนี้ฉันไม่ให้เธอนอนแน่ๆ เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ได้เลย และแล้วหลังจากเสร็จกิจ ผมอุ้มเธอมาวางไว้ที่โต๊ะทำงานเหมือนเดิม เพื่อจะขอพักหายใจสักหน่อย ผมมองหากระดาษทิชชู่ที่อยู่ไกลออกไป แต่ดูเหมือนเมียผมจะรู้งานดีเอื้อมไปหยิบให้เรียบร้อย รู้งานนะเราอะ
ไม่ใช่ เขาเรียกว่ารู้ใจค่ะ
ต่อไปเราไปต่อที่ห้องน้ำกันไหมคะ พอเมียอยากมีลูกต้องรีบทำการบ้านอะตอนนี้ไอ้หลังอะลูกคนที่สองแล้วนะ
พูดถึงหลังไปงานเลี้ยงรุ่นเดือนหน้ากันไหมคะ เมียจะได้ confirm น่ะ อีกประมาณ 45 วัน รอบเนี้ยเมียไม่นัดกระทันหันแล้วนะ นัดล่วงหน้าเป็นเดือนเลย รู้ค่ะว่าสาเมียตอนนี้ฮอตแค่ไหน
เอ้ยที่ฮอตอะคืองานลุมเร้าใช่ไหมะช่างประชดประชันนะแต่นัดล่วงหน้ายาวๆแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน โอเคค่ะ มีเธอฉันไป
ดีค่ะบอกเลยว่าตอนนี้ฉันน่ะเต็งหนึ่งเลยนะ เบื่อสมาคมคนอวดผัวของอีมุกน่ะ แบบฉันน่ะไม่ต้องพูดอะไรเลย ชนะขาดเลย
ผมหลีตามองคนตัวเล็กที่ตอนนี้มีสมาคมอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ ที่เต็งหนึ่งเนี่ยสามีรักใช่ไหมคะถึงชนะ ผมยิ้มให้เมียบางๆ
ใช่ที่ไหนกันล่ะคะ สามีฉันเนี่ยหล่อรวย perfect ทุกอย่าง แล้วรักไหมล่ะคะ
จะรักดีไหมเนี่ย แต่ก็ปฏิเสธได้เหรอ ผมยิ้มให้หญิงสาวตรงหน้า รักสิ ไม่รักเธอจะให้ไปรักแมวที่ไหน เมียแซ่บขนาดนี้ เดี๋ยวนี้ทำไมร้อนแรงจัง
พี่เมย์บอกว่าเพราะว่าร่างกายพร้อมจะมีลูกค่ะ ไข่จะตกช่วงที่ผู้หญิงมีอารมณ์มากที่สุด แล้วฉันก็ดูแล้วค่ะต้องเป็นวันนี้มันจะติดง่ายกว่าวันอื่นๆ เมียไปนั่งนับวันมาเลยนะ
ก็เคยได้ยินมาบ้างอะค่ะ แต่เธอคึกทุกวันนี่คะ ผมหอมที่แก้มของคนตัวเล็กที่ตอนนี้ดูเป็นคนละคนกับแมวยั่วสวาทที่เพิ่งจะรีดน้ำผมออกไปเมื่อครู่
แล้วสามีจะขยันทำการบ้านไหมล่ะคะ
แล้วเคยทำให้ขาดหรือไง
ไม่เคย <laughs> รักที่สุดเลย
เธอกอดคอผมเอาไว้แล้วก็หอมเบาๆ
45 วันต่อมา ณ งานเลี้ยงรุ่น เฮ้ย กูเบื่อคู่นี้ว่ะ
เสียงของมุกเพื่อนร่วมรุ่นตะโกนออกมาผ่านไมค์เลย
เห็นไหมคะพวกเนี้ยขี้ฉา
งั้นวันนี้ฉันจะให้เธอเป็นเจ้าหญิงหนึ่งวันแลกกับออนท็อปจนกว่าจะเสร็จได้ไหมคะ ผมกระซิบข้างหูของเธอเบาๆ
แต่เมียป่วยอยู่นะ ใช้งานหนักเลยเหรอ ใจร้ายเกินไปหรือเปล่า ไงมึง แต่งงานแล้วเลิกเที่ยวเหรอ
ไอ้หลังอุ้มลูกเดินมาแตะไหล่ผม ในนี้คนสูบบุหรี่เอาลูกมาทำไม
มึงแหกตาดูป้ายด้วย งดทุกอย่าง งดแดกเหล้า ใครไม่ทำตามเมียกลัวหัวแตกนะ บอกเลยดุชิบหายนับวันเนี้ยดุยิ่งกว่าหมา อะไร นินทาเหรอ เดี๋ยวก็โดนหรอก
ลิสเดินอุ้มท้องที่ใหญ่โตพอๆกับลูกแตงโมเข้ามา โอ้ย ไอ้นี่มันขยันชิบเป๋งเลย
ท้องใหญ่จังเลย กี่เดือนแล้ว ใกล้คลอดหรือยัง ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ลูกแมวของผมนั้นถามออกมาเป็นชุด รู้แล้วค่ะว่าอยากมี สงสัยผมต้องพาเธอไปฮันนีมูนอีกครั้งแล้วเหรอมั้ง
เฮ้ย พวกไรน้ำยาแต่งมา3 ปีแล้วยังไม่มีลูกเลย
ลิสเอ่ยแซว แต่แซวแรงไปไหมเนี่ย
เฮ้ย ฉันป้องกันอย่า เพิ่งจะปล่อยธรรมชาติ คิดว่าควรจะมีได้แล้ว เขาเรียกว่า รอมีตอนพร้อมอะเข้าใจมะ
เยลูกแมวพูดขึ้นมาทันทีปกป้องผมดีจัง แบบนี้ต้องให้รางวัลไหมนะ
เอ้ย คุณเจ้าของห้างคะ ขอรางวัลให้เล่นเกมหน่อยได้มะ ให้เพื่อนๆได้มีความสุขกับการเล่นเกมหน่อย
เฮ้ยยายนี่เกิดมาพร้อมกับดาวไถหรือไงนะ ให้ตายเถอะผมชี้นิ้วขึ้นหนึ่งนิ้ว
อะไรอ่ะ 1,000 เหรอ
ผมส่ายหน้า 10,000 ผมก็ยังส่ายหน้าอีก อ้าย100,000เหรอ ผมยิ้มให้คนที่อยู่บนเวทีเสียงกรีดกราดเสียงโห่ร้องดังสนั่น มากับเมียขนาดนี้จะให้เมียอายได้ยังไงระดับเจ้าของห้างให้1,000งั้นเหรอกล้าคิดนะแกเนี่ย
เดี๋ยวเมียขึ้นไปให้อีมุกมันเองค่ะเดี๋ยวมันแตะอังเสือน่ะ
<laughs> ค่ะ ผมส่งกระเป๋าตังค์ให้เมียไปจัดการที่เธอเห็นว่าสมควรจริงๆแล้วคนที่ถูกอิจฉาควรจะเป็นผมเมียผมน่ารักมากนะอ๋อไม่ดุเหมือนเมียไอ้หลังด้วยแถมยัง ผมมองเธอที่เดินขึ้นเวทีแล้วก็ร่วงตุบ ลงบนเวทีเลยอ่ะด้วยความตกใจผมรีบเข้าไปหาเธอทันที
มึงอีเจ้าขามึงเป็นอะไรไหมอะ
เป็นอะไรหรือเปล่าทำไมจู่ๆถึงล้มไป ผมวิ่งมาประคองเธอจากมุกเพื่อนของเธอต่อ
เมียหน้ามืดนะคะเหมือนรู้สึกว่าตัวเองจะลุกเร็วเกินไป
ผมหยิบกระเป๋าตังค์แล้วยัดเช็คส่งใส่มือให้มุกเพื่อทำตามสัญญาสำหรับเงินรางวัลก่อนจะอุ้มเมียลงมาจากเวทีทันที หลังกูกลับก่อนนะ พาเมียไปหาหมอดีกว่าแบบนี้มันไม่ปกติแล้ว
เออขับรถดีๆนะเป็นอะไรยังไงโทรมาบอกกูด้วย
ผมอุ้มเธอเข้าไปในรถก่อนจะขับตรงไปที่โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดทันที
สามีขาเมียแค่หน้ามืดอะสูดอากาศนิดหน่อยก็ดีขึ้นแล้วทำไมถึงไม่ยอมให้อยู่ต่อล่ะ
ผมหันไปมองเธอตาดุๆเพราะตอนนี้เธอกำลังจะขัดใจผมอีกแล้วปกติเธอแข็งแรงอย่างกับวัวแถมช่วงนี้ก็เหนื่อยง่ายด้วยแบบนี้มันเสี่ยงต่อการเป็นอะไรร้ายแรงหรือเปล่า พอมาถึงโรงพยาบาลก็ทำประวัติให้ทางโรงพยาบาลตรวจเธออย่างละเอียดไปเลยเผื่อเป็นอะไรจะได้รักษาทันผมไม่ใช่พวกรออะไรให้มันสายเกินไปก่อนนะ
เสือมันจะไม่เวอร์ไปเหรอแค่หน้ามืดเองนะใครก็เป็นทั้งนั้น
ตรวจไปเถอะนะฉันมีเมียแค่คนเดียวนะถ้าเธอเป็นอะไรไปฉันจะทำยังไงอย่าดื้ออย่าทำให้ฉันไม่สบายใจได้ไหม เธอพยักหน้ารับก็จะยอมตรวจแต่โดยดีพอเข้าห้องตรวจคุณหมอก็ยิ้มให้เราอย่างเป็นมิตรก่อนจะมองผลตรวจในชาร์ตของผู้ป่วย
HCG สูงมากเลยนะคะปกติตรวจสุขภาพกันเป็นปกติไหมคะ
ครับเราแข็งแรงกันดีทั้งคู่แต่จู่ๆช่วงนี้เหมือนเธอจะเหนื่อยง่ายกว่าปกติแล้ววันนี้ก็ยังมาหน้ามืดอีก
ค่ะอาการแบบนี้ก็ปกติแล้วค่ะยินดีด้วยนะคะคุณพ่อภรรยาของคุณตั้งครรภ์ค่ะแต่ค่า HCG สูงมากคุณหมอขออัลตราซาวด์เพื่อความชัวร์หน่อยได้ไหมคะ
อะไรอะท้องเหรอไวจัง ท้องเหรอ เดี๋ยวท้องเหรอ ครับ คุณหมอให้ยายลูกแมวนอนลงบนเตียงก่อนจะบีบเจลสีฟ้าลงบนหน้าท้องแล้วใช้ที่ตรวจจิ้มลงเบาๆที่ท้องน้อยของเจ้าขาเบาๆ
ดูสิคะจริงๆด้วยตอนนี้น้องมีหัวใจสองดวงนะ ยินดีด้วยนะคะ คุณได้ลูกแฝดค่ะแต่ตอนนี้อายุครรภ์ของคุณแม่ยังน้อยมาก ดูได้แค่เป็นแฝดแล้วน่าจะเป็นไข่คนละใบ ดูสิคะตรงนี้เห็นไหม หมอเห็นว่ามันเป็นสองถุงนะคะคงจะต้องดูแลกันดีๆเลยละค่ะ
ผมต้องทำยังไงบ้างอะครับขอโทษนะผมขอจดเอาไว้ได้ไหม
ที่รักจริงจังไปปะเนี่ย
ผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพิมพ์ใจความสำคัญตามที่หมอบอกสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือการคลอดก่อนกำหนดสินะทำทุกอย่างยันไปถึงการกินการดูแลทุกๆอย่างเลยแค่เธอมีลูกผมก็ดีใจจะแย่แล้วแต่เนี่ยมาพร้อมกันถึง2คนเลยนะ
ตามที่คุณหมอบอกแหละค่ะคุณพ่อช่วงนี้อาจจะต้องอดทนกับอารมณ์แปรปรวนและอาการแพ้ที่มากกว่าการตั้งครรภ์ปกติหน่อยนะคะ
ครับขอบคุณครับ เรารอรับยาแล้วก็ขับรถกลับบ้านผมหันไปมองหน้าเมียเป็นระยะตอนนี้เรายังไม่ได้พูดอะไรกันสักคำเพราะไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนกันดีมันดีใจจนพูดอะไรไม่ถูก
บอกพ่อดีไหมคะ
เธอเลือกที่จะทำลายความเงียบขึ้นมาก่อน ค่ะ
แวะบ้านฉันนะคะ
ค่ะต่อไปอยากได้อะไรก็บอกนะตอนเนี้ยเธอให้สิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของฉันมาแล้ว ให้เป็นฉันบ้างที่จะดูแลเธอ
ค่ะ
พอเราขับรถมาถึงที่หน้าบ้านของเธอ เจ้าคุณก็วิ่งเข้ามากอดขาของพี่สาวจนเจ้าขาเซไปข้างหลังผมเลยต้องวิ่งเข้ามาประคอง
พ่อครับพี่เจ้าขามาแหละ
พอพ่อของเธอเดินออกมาเธอก็เดินเข้าไปกอดทันทีแล้วปล่อยโฮออกมาอย่างหนัก คนเป็นพ่อตาส่งสายตาถามผมว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ผมได้แต่ยิ้มกลับไปเท่านั้น
เขามาแล้วล่ะค่ะพ่อแถมมาตั้งสองแน่
แฝดล่ะคะคุณเจ้าขา
ค่ะแฝด
อ้อไอเสือมึงนี่มันสุดยอดไปเลยจริงๆ คนเป็นพ่อตาปาดน้ำตาของลูกสาวเบาๆและชมผมด้วย ฝีมือล้วนๆนะครับเอาจริงๆผมเองก็ยังตื่นเต้นอยู่เลยเพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลผมก็พาเธอแวะมาที่นี่เลย
ท้องแฝดนะคะจะแพ้มากพี่ว่าหยุดทำงานก่อนดีกว่านะคะหรือไม่ก็ทำที่บ้านไปก่อนเพราะตอนที่พี่แพ้การทำงานมันเป็นอะไรที่ทรมานมากเลยล่ะค่ะ
พี่เมย์เสนอให้เธอหยุดทำงานผมปล่อยให้เธอได้คุยกับพี่เมย์จนพอใจส่วนผมก็ปลีกตัวมาคุยกับพ่อตาที่สวนข้างบ้าน ไงคุณพ่อดีใจไหม
ดีใจครับ
หัวใจผมยังเต้นไม่หยุดเลยอะ ฝากด้วยนะช่วงนี้มันอาจจะหนักหนาหน่อยอะแต่ฝากด้วย พ่อตาตบลงที่ไหล่ของผมเบาๆ มันจะหนักหนาแค่ไหนกันเชียว เธอไม่ใช่คนเจ้าอารมณ์อยู่แล้ว ถึงไม่ต้องฝากผมก็ตั้งใจจะทำอยู่แล้วล่ะนะ เพราะว่าตอนนี้ผมพร้อมจะดูแลเธอไปตลอดชีวิต ผมยิ้มให้กับพ่อตาที่ตอนนี้ทำให้รู้สึกว่าโชคดีที่ได้เป็นลูกเขยบ้านนี้ ว่าแต่ผมต้องทำยังไงบ้างอะ ทำใจเอาไว้เลย 1-4 เดือนช่วงนรกแตกไม่เจ๋งจริงอยู่ไม่ได้นะ กูบอกเอาไว้เลย กูไม่ได้ขู่นะ บันเทิงแน่แน่
และแล้ว2 เดือนต่อมา
โอ้ยเมียจ๋าทำไมถึงเข้าใกล้ไม่ได้
ไม่เอาอ่ะจะอ้วกไปนอนห้องอื่นเลยถ้าไม่ไปเมียไปเอง
เอ้ยแตะก็ไม่ได้กอดก็ไม่ได้แถมยังเหม็นขี้หน้าผมอีก ผมทำอะไรไม่เคยถูกใจเธอเลยอ่ะ
คุณไทเกอร์คะเดี๋ยวก็หมดช่วงแพ้ท้องก็ดีขึ้นละค่ะเดี๋ยวป้าไปคั้นน้ำส้มให้คุณเอาไปให้คุณเจ้าขานะคะ
ขอบคุณนะครับ ชีวิตผมแพ้เธอแค่นั้นยังไม่พอต้องมาแพ้ลูกด้วยเหรอเนี่ยเอ้ยแบบนี้ใครจะไปทนไหวเล่า
จบบริบูรณ์จบแล้วนะคะไทเกอร์ได้ลูกแฝดแล้วค่ะที่จริงแอดแต่งตอนของลูกไทเกอร์เอาไว้ด้วยนะคะถ้าใครยังจำในเรื่องดินน้ำลมไฟได้ ภรรยาของอาไอก็คือลูกสาวของไทเกอร์แล้วค่ะ แล้วแบบนี้ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อยังไงก็ฝากติดตามในเรื่องต่อๆไปด้วยนะคะอ้อถ้าใครอยากไปอ่านก่อนสามารถอ่านได้ในทันวลัยแต่งลงเอาไว้หมดแล้วค่ะชื่อเรื่องว่าเล่ตะวันนะคะ จะเป็นเรื่องของอาไอ ลูกชายของลุงซันกับซีที่ถูกทางบ้านหมายมั่นปั้นมืออยากจะให้แต่งงานกับลูกสาวของไทเกอร์มันก็เลยเกิดเรื่องวุ่นๆขึ้นมานะคะส่วนอีกเรื่องก็จะเป็นเรื่องวุ่นลักนักเย็บยังไงก็ไปติดตามหาฟังได้นะคะสุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ